อน อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง เอ้า ไผมาล่ะ ก็เลยพาน้องน้ำน้องโตโน่มาซื้อก๋วยเตี๋ยว แต่เมือกินอยู่เฮือนเนาะ ว่าให้ซุเพิ่นกินอยู่ฮ้าน บ่ยอมกินอยู่ฮ้าน อยากกินอยู่
มันล็อกเป็นบ่ เป็นอยู่แล้ว ล็อกเป็น ล็อกเลย บีบกระดองมันดึงเบิ่งเด้อ แม่สิบอก
ใช้รถยุ่มบ่ในไหนของมัน ปรุงไผปรุงมัน จะปรุงให้พ่อเจ้าเด้
อ แยกน้ำไม่แยกตอนแยกบ่
บ่ บ่มีแยก ใส่กันโลด เมือแล้วก็กิน
ไม่ปรุง ไม่ปรุง
พ่อจะมักแบบใด เปรี้ยวหวาน
เผ็ด
เผ็ด ไอ้โน่ปรุงให้ลุงเทนเด้
อ ใส่พริกเยอะๆ นะ
ฮ้านใหญ่เนาะ ฮ้านยาเขียว อากาศฮ้อนๆ ก็เลยคิดอยากนะ คิดอยากฮ้อน
ๆ อากาศร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อน ไม่เข้ากันเลย
กระแทกปากนี่จักบาดเนาะ
อ๋อ มันยังมีของเย็นอยู่
อะไรอะ แต่ฉันจะเอาน้ำเย็นทีนี้ <coughs> รอป้าเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ตอนนี้
ไฟมาตอนนี้เลยไหม พาน้องเข้าแอร์หน่อยสิ
ไฟมาแล้วบ่ ย่านไฟบ่ทันมาติบ้านเฮา
ไฟเป็นหยังน่ะ
ฮะ
ไฟเป็นหยังสูน่ะ
ไฟดับ
เอาเอื้อยบ่ได้ดับได
ไฟดับตั้งแต่ 10 โมงพุ้นซุมเฮาน่ะ
มันบ่เป็นหยัง เฮาบ่ให้ช่างเขามาเบิ่งคือดับแต่โต
บ่ เถียงป้าดำก็ดับ บ่ได้ดับแต่ซุมเฮาดอก
เอื้อยมันคือบ่ได้ดับ
<coughs> อยู่เทิงเด้เนาะไอ้โน่ บ่ได้ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงเนาะ อยู่เทิงก็ดับเนาะโน่ ไฟช็อตก็บ่ได้ยินเนาะ ดับเบิดสองหลัง
ฮัลโหล
ไฟตกสายหลุดมันยากกัน
บ่ว่าติสิดับแต่ เถียงป้าดำน่ะก็ดับ เสียงหยังซุ
ใช้อันเดิมไหม
เนี่ย
อันนี้ใช้อันเดิมไหม
พริก
ใช้ช้อนเดิมไหม
เออ อันเดียวหั่นแหละ ลูกอยากได้บ่ซุ
ใครอยากได้
เสื้อพัดลมไง อยากได้ คักเด้ คักเด้
บอกให้บ่าวสิงห์ซื้อให้ อันนี้เผ็ดไหม
เผ็ดได้
ใส่ยังไงวะ
ปรุงไปนั่นน่ะ ใส่เบิดทุกอย่าง
มัดเองอีก
อันนี้
ก็เอาลงไว้อัน เออ
เป็นของเรา
บีบใส่ บีบใส่แต่แม่
เนี่ย
น้ำปอกน้ำปลาอีหยังน่ะเออซอสเชิดน่ะบ่ใส่บ่
ไม่เอาน้ำปลาดีกว่า
ใส่เยอะๆ
ทำไมมันอร่อยวะ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
เดี๋ยวหนูว่าไม่ใช่นะ
<laughs> อีหยังหยังของยายเขียว
สองหยดพอ
โอ๊ยมันสิไปสุกอิหยัง ใส่เยอะๆ
ไอ้ที่เห็นแค่สองหยดหนูเทแล้ว มีอะไรอีกไหม
ก็ซิมเบิ่งติล่ะมันแซ่บบ่ มันบ่แซ่บก็ปรุงใหม่
มันร้อนไหม
บ่
ไม่ร้อนแต่มีควันนะ
เป็นไง แซ่บบ่ ฮะ
เผ็ดนิดนึง เอาใส่เป็นของเราเลย
บ่แล้ว
เอาไปไหน ไว้ตรงนี้แล้วกัน
แล้วเด้
แค่นี้แหละ
คุ้ม
ใส่เยอะมันไม่อร่อย
อีดำเอ้ย
เต้าหู้ เต้าหู้
ไปอุ้มมันโลด
มันเปียกลาลาลา
ไปเช็ดโตให้มัน
ยกเป็นอย่างนี้บ้าง
เช็ดโตให้มัน
มันเลียอะไร
เรียกโนปรุงให้ลุงอ่ะ ตีส้มรสลุงเทน น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลหรือผงนัว
น้ำตาลเยอะๆใส่น้ำตาลเยอะๆ ไม่ต้องฮือ
อันนี้ซีอิ๊วขาวผงนัวใช่ไหม เราไม่ได้ใส่
จะไปใส่ ไม่ใส่มันก็ไม่แซ่บ ซอสเชิด พริกถอกพริกไทยคุใส่ มึงดู
เข้มข้นนะ
<coughs> ຊີມນີ້ເດີ້ເນາະ ຈະເອົາລົງ ເອົາລົງ ບໍ່ຊີມ <laughs> ใส่อย่างเดียว <laughs> พริกไทย พริกไทยคือบ่ใส่นี่ หึ พริกไทยเบิดบ่
เผ็ดใช่ไหม
เอาพริกไทยลง ให้มันจั่งหอมนะ <laughs> บ่พอน้ำตาลเลยวะ <laughs> เอามันจุกๆไปเลย มาอีกแล้ว สู้มาอีกแล้ว <laughs> เจียวโน่
ไอติงอยาก
พริกไทยลง น้ำปุกสีเหลืองน่ะ <laughs> ใส่คุลง
ใส่ถุงเดียวเด้อ ใหญ่ๆเด้อ
โดย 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 กระทงเยอะๆนะจ๊ะ
ถ้าพี่รวย
เราจะสวยให้ดู
พี่จะมีอีโก้ ชิม กินเลย
ຊີມ ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບເລີຍ ເອົາເມຍໃຫ້ແລ້ວ ດຽວໃຫ້ອ້າຍມາ
ถ้าบอกกินแล้วบอกหวานอ่ะ
โตโน่เจ๋งไง คุณนะ คือ <laughs> จะเป็นมันคือมะกอกผู้หญิง เป็นหยังเจ็บ บ่ทันกินเผลอเจ็บท้อง พาเด็กๆมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เลี้ยง
ถ้าพ่อกินไปจะไม่ปวดท้อง
หำแหล่
หำแหล่คือหำหยัง
หำแหล่มันจะใส่เดี๋ยวนี้ <laughs> แม่ค้าก็วู้
โอ้ หลานชายตาบอด ก็ว่าหำแหล่
หำแหล่ว่าซั่น รอแต่ของเฮากับของโตโน่เนาะ อันนั้นแล้วเนาะ ของหมอโน่นี่ หมอร่อน เห็นเฮากินร่อนก็อยากร่อนนำอีก อยากแอ่วร่อนร่อนบ่เนาะ <laughs> ເອົາເຜັດໆ ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເຜັດກໍເຂົາເຈົ້າເອົາພິກໃຫ້ຢູ່ ແອ່ວຮ່ອນໆ. <coughs> ມັນຮ້ອນເດ້ ก็เลยหาอะไรร้อนๆไปกินกระแทกปากหน่อย
กระแทกปาก
ນັ່ງປຸງບໍ່ໄດ້ບໍ່ໂນ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ຮະ?
กลัวมันบ่แซ่บ
กลัวมันบ่แซ่บบ่? เริ่มหิวเลยสู โอ้ แม่ค้าก็ไวถึงไวสมควร
ไอติม เหมือนก้ามปูเลยอะ ก้ามปู ไอ้จริง อย่าเอาก้ามปูมาหนีบ กูหนีบ กูหนีบ เอ้ยกูหนีบ
พ้นไอ้ไสโอ้ย
เหมือนก้ามปูอะ เอาก้ามปูมากิน พัฒนา ได้ไหม ไม่ตอบไม่อร่อย
เป็นได้เนาะ หึ คืออยู่เด่น แซ่บแล้วก็ให้อ้ายมัดให้ มันบ่คือแล้วมันคีมสองเถื่อสามเถื่อ
คือล่ะ มากินนี่บ่คือจ้ะ
ฮะ
พอแล้ว
คักแน่ อีเมลอน